สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ นี่ก็พบกับคุณครูนิติกรนะครับ นี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาเรื่องของการจำแนกนะครับ สัตว์นะครับ เราจะมาทบทวนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องใหม่คุณครูขออนุญาตทบทวนก่อนนะครับ เนื่องจากว่านักเรียนสอบเก็บคะแนนแล้วคะแนนยังไม่ได้ ดีเลยนะครับ ตัวชี้วัดนะครับ จำแนกสัตว์ออกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังโดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้อันนี้ก็คือตัวชี้วัดที่นักเรียนเมื่อเรียนจบหน่วยนี้แล้วนักเรียนต้องสามารถจำแนกสัตว์ ออกให้ได้ว่าอันนี้เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและอันนี้เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับโดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์นะครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาดูเรื่องของการจำแนกสัตว์ครับนักเรียนนะครับ สัตว์นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปแต่ในความแตกต่างนั้นก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกสัตว์ออกเป็นประเภทต่างๆครับ ประเภทของสัตว์ครับ การจำแนกสัตว์นะครับเราจะใช้เกณฑ์ก็คือการใช้กระดูกสันหลังนะครับเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือนะครับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับและสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับโอเคนะครับ ต่อไปครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอ่ะมีความสำคัญเป็นอย่างมากในระบบนิเวศชายฝั่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดพลังงานในห่วงโซ่อาหารในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับและยังเป็นตัวการที่สำคัญในการหมุนเวียนธาตุอาหารรวมทั้งอินทรีย์สารต่างๆในระบบนิเวศนะครับ มาดูครับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับแบ่งออกเป็นแปดประเภทแปดจำพวกใหญ่ๆนะครับจำพวกแรกนะครับคือ หนึ่ง พวกฟองน้ำครับฟองน้ำอ่ะเป็นสิ่งนะครับมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีรูปร่างคล้ายแจกัน แต่มีเส้นใยเป็นโครงสร้างค้ำจุนร่างกายเกาะนิ่งอยู่กับที่นะครับมองดูคล้ายพืช ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มหรือน้ำทะเลนะครับ สัตว์พวกฟองน้ำมักจะเจริญเติบโตบริเวณแนวปะการังนะครับดังนั้นฟองน้ำจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดนะครับสมดุลทางธรรมชาตินะครับ เรามาดูตัวอย่างฟองน้ำกันนะครับอันนี้คือลักษณะฟองน้ำครับ นี่ฟองน้ำทะเลนะครับรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ถ้านักเรียนไม่เคยดูนะครับไม่รู้จักนะครับเพิ่งเคยได้ยินก็ นะครับดูว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่พืชนะครับเป็นสัตว์นะแต่สัตว์เป็นประเภทไม่มีกระดูกสันหลังครับ ต่อไปประเภทที่สองครับพวกลำตัวกลวงครับ พวกที่ลำตัวกลวงนะครับสัตว์พวกลำตัวกลวงหรือสัตว์มีโพรงได้แก่ไฮด้าแมงกะพรุนดอกไม้ทะเลปะการังกัลปังหานะครับสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังส่วนใหญ่มีลำตัวคล้ายทรงกระบอกกลวง ทำหน้าที่เป็นทั้งปากและทวารหนักยกเว้นแมงกะพรุนนะครับซึ่งมีรูปร่างคล้ายล่มนะครับสัตว์เหล่านี้ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในทะเลยกเว้นนะครับไฮด้าที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดนะครับ มาดูลักษณะของนะครับสัตว์ประเภทลำตัวกลวงนะครับแมงกะพรุนครับหน้าตาของแมงกะพรุน ไฮด้านะครับเนี่ยอันนี้ไฮด้าเป็นชนิดเดียวที่อยู่ในน้ำจืดนะครับไฮด้านะครับ ดอกไม้ทะเลครับ ดอกไม้ทะเลเป็นสัตว์นะครับแต่ชื่อว่าดอกไม้ทะเลเฉยๆนะครับเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะ ปะการังนะครับหลายคนคิดว่าเนี่ยเราเวลาเราไปเที่ยวทะเลเห็นปะการังเนี่ยมันเป็นพืชไม่ใช่นะครับเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็กัลปังหาครับ นะครับต่อไปประเภทที่สามครับนักเรียนพวกหนอนตัวแบนครับ หนอนตัวแบนเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมีลักษณะรูปร่างลำตัวแบนยาวนะครับไม่มีช่องว่างในลำตัวไม่มีข้อไม่มีป้องนะครับได้แก่พนาเลีย พยาธิใบไม้พยาธิตัวตืดนะครับมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ครับ พนาเลียนะครับตัวเป็นแบนนะครับ ไม่มีปล้องนะครับไม่มีข้อนะครับ พยาธิใบไม้ตับครับ พยาธิตัวตืดครับ อันนี้ไม่นะครับ นักเรียนครับ มันมีอยู่แค่นี้นะครับอันนี้คือหนึ่งตัวครับนักเรียนนะครับไม่ใช่อันนี้เป็นป้องเป็นป้องนะครับแต่มันอยู่ติดกันครับอันนี้คือหนึ่งตัวครับ นะครับหนึ่งตัวอาศัยอยู่ในท้องของมนุษย์นะครับคนที่ชอบทานอาหารสุกๆดิบๆนะครับอันนี้คือหนึ่งตัวนะครับเมื่อตัวแก่ครับตัวแก่มันอายุตัวเต็มวัยแล้วนะครับมันจะหลุดออกไปครับนักเรียนอันนี้จะหลุดออกไปนะครับบางครั้งเราก็อาจจะเห็นอยู่ในนะครับอุจจาระของเรานะครับสำหรับคนที่ชอบรับประทานอาหารสุกๆดิบๆที่มีพยาธิอยู่ในท้องนะครับ มาดูประเภทต่อไปครับประเภทที่สี่แล้วนะครับประเภทหนอนตัวกลมครับ หนอนตัวกลมเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะลูกนะมีลักษณะลำตัวยาวนะครับกลมยาวกลมด้วยแล้วก็ยาวด้วยนะครับส่วนหัวค่อนข้างแหลมมีผิวเรียบไม่เป็นปล้องนะครับได้แก่พยาธิไส้เดือนพยาธิปากขอพยาธิเส้นด้ายพยาธิตัวจี๊ด มาดูกันนะครับเป็นยังไงครับหน้าตาพยาธิไส้เดือนหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับกลมนะครับกลมยาวนะครับส่วนหัวแหลมนะ นะครับพยาธิปากขอ นะครับ พยาธิเส้นด้าย พยาธิตัวจี๊ดนะครับ ต่อไปครับประเภทที่ห้าครับประเภทที่ลำตัวเป็นปล้องครับ ประเภทลำตัวเป็นปล้อง นะครับมีลักษณะลำตัวกลมยาวนะครับคล้ายแหวนหลายๆวงต่อกันเป็นปล้องนะครับมีผิวหนังเปียกชื้น ช่วยในการหายใจได้แก่ไส้เดือนดินทากดูดเลือดแม่เพรียงตัวร้อยขานะครับมาดูลักษณะนะครับไส้เดือนนะครับเด็กๆเคยเห็นไหมครับไส้เดือนนะครับจะอยู่ตามนะครับพื้นดินที่มันชุ่มชื้นนะครับ ต่อไปครับทากนะครับบนภูเขานะครับที่มีอากาศชื้นเวลาเราไปเที่ยวภูเขาระวังนะครับตัวทากนี้จะดูดเลือดนะครับ แม่เพรียงนะครับอยู่ตามชายหาดชายทะเลนะครับ ตัวร้อยขานะครับอันนี้จะอยู่ในน้ำนะครับน้ำประปาน้ำอะไรน้ำคลองของเราเนี่ย นะครับดูดีๆด้วยนะครับเวลาตักน้ำมาใช้ ต่อไปครับผมประเภทที่หกแล้วนะลูกนะประเภทที่หกประเภทที่มีขาเป็นข้อครับ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีขาเป็นข้อนะครับลักษณะสำคัญของสัตว์ประเภทนี้ก็คือมีขาเป็นข้อๆต่อกันสัตว์เหล่านี้สามารถลอกคราบได้บางชนิดมีเปลือกหุ้มลำตัวด้านนอกนะครับเช่นกุ้งกั้งนะครับกิ้งกือปูตะขาบแมลงและแมงต่างๆนะครับ นักเรียนจะนะครับสับสนนะครับนักเรียนหลายคนสับสนคิดว่าปู นะครับตะขาบกุ้งอย่างเงี้ยครับเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังคิดว่าปูอย่างแรกเลยก็คือปูครับเพราะว่าปูมีกระดองนะกระดองมันแข็งคิดว่ากระดองนั้นคือกระดูกสันหลังของมันไม่ใช่นะครับ มาดูตัวอย่างสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะครับก็เป็นพวกผีเสื้อต่างๆแมลงนะครับแมงนะครับสัตว์พวกนี้จะมีปริมาณมากที่สุดในโลกนะครับ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทพวกที่มีขาเป็นข้อจะมีมากที่สุดในโลกนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนคิดว่ากุ้งบางคนคิดว่ากุ้งเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังโดยเฉพาะปูเนี่ยนะครับหลายคนคิดว่าปูนะครับ นี้คือเปลือกมันนะครับเปลือกมันแข็งนะครับแต่มันไม่มีกระดูกนะลูกนะปูไม่มีกระดูกนะครับอันนี้คือเปลือกมันนะครับเปลือกหุ้มตัวมันภายนอกเฉยๆนะครับ ตะขาบอย่าไปใกล้นะครับกัดแล้วมีพิษนะอันตรายนะครับ นี่ก็คือแมลงต่างๆครับ กิ้งกือนะครับ คุณครูมีคำถามนะครับ นักเรียนนะครับนักเรียนคิดว่าการแยกแยะระหว่างแมงกับแมลงคืออะไร นะครับ แมลงจะมีหกขาส่วนแมงจะมีแปดขาหรือสิบขานะครับอันนี้คือข้อแยกแตกต่างกันโดยการนับจำนวนของขานะครับลูกนะ นะครับต่อไปประเภทที่เจ็ดแล้วครับ ประเภทที่เจ็ดของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะนะครับประเภทที่เจ็ดคือพวกหอยหรือหมึกครับ สัตว์จำพวกหอยหรือหมึกเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับเช่นหอยต่างๆได้แก่หอยแครงหอยแมงภู่หมึกทะเลหมึกกล้วยนะครับหมึกต่างๆสัตว์พวกนี้จะมีลำตัวอ่อนนุ่มแต่พวกหอยเนี้ยจะมีเปลือกแข็งห่อหุ้มร่างเพื่อปกป้องกันร่างกาย นะครับและโดยพวกหอยนะครับจะเคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อที่ยื่นออกจากเปลือกนะครับ นี่คือหอยประเภทต่างๆนะครับหอยแมลงภู่นักเรียนเคยทานไหมครับนึ่งทานกับน้ำพริกนะครับหมึกนะครับคิดว่านักเรียนทุกคนคงเคยรับประทานหมึกนะครับโดยเฉพาะจังหวัดของเราอยู่นะครับติดกับชายทะเลนะครับก็จะมีหมึกนะครับให้รับประทานนะครับหมึกกล้วยนะครับ หอยแครง <coughs> ต่อไปประเภทสุดท้ายนะครับของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วนะลูกนะสัตว์ประเภทที่แปดครับคือสัตว์ที่มีผิวหนังขรุขระครับ สัตว์ที่มีผิวหนังขรุขระเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังลักษณะพิเศษคือลำตัวมีผิวหยาบขรุขระเพราะมีสารพวกหินปูนเป็นองค์ประกอบนะครับ มีรูปร่างแตกต่างกันไปสัตว์เหล่านี้จะอาศัยอยู่ในน้ำเค็มเช่นเม่นนะครับดาวทะเล ปลิงเหรียญทะเลนะครับนักเรียนเคยเห็นไหมครับเรามาดูหน้าตากันนะครับอันนี้คือลักษณะของเม่นทะเลครับ นะครับเม่นทะเลนะครับ ต่อไปครับดาวทะเล นะครับ ปลิงทะเล แล้วก็เหรียญทะเลครับ เรามาต่อที่สัตว์ไม่มีสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกันนะครับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหมายถึงสัตว์ที่มีกระดูกบริเวณสันหลังนะครับทำหน้าที่เป็นแกนกลางลำตัวช่วยให้ร่างกายทำคงรูปร่างที่แน่นอนครับ นี่คือลักษณะของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับ เป็นสัตว์กลุ่มปลานะครับสัตว์กลุ่มครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับ อันนี้สัตว์กลุ่มปลา นะครับสัตว์กลุ่มครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับ สัตว์กลุ่มสัตว์ปีกครับสัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์เลื้อยคลานนี่คือจระเข้แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับเรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับเพราะว่าทำไมถึงสัตว์พูดว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเพราะสัตว์พวกนี้เอาน้ำนมให้ลูกกินนะครับไม่ใช่เอานมให้ลูกกินนะครับบางเด็กๆชอบพูดว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับซึ่งมันไม่ถูกนะครับเพราะว่าไม่ได้เอานมให้ลูกกินนะครับ มาดูนะครับประเภทที่หนึ่งครับของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง สัตว์พวกปลาครับ สัตว์พวกปลาเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญที่สุดและมีวิวัฒนาการสูงสุดนะครับ มีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้างภายนอกและพฤติกรรม สัตว์พวกปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับอันนี้เคยมีในข้อสอบนะครับเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับมีกระดูกสันหลังหายใจทางเหงือกนะครับโดยตรงนี้หายใจทางเหงือกนะครับ บางชนิดมีเกล็ดบางชนิดไม่มีเกล็ดมีครีบช่วยในการว่ายน้ำส่วนใหญ่ออกลูกเป็นไข่ครับ บางชิ้นออกลูกเป็นตัวอันนี้สำคัญนะครับมีในข้อสอบนะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเฉลยข้อสอบกันสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับ เช่นปลาหางนกยุงปลาสอดนะครับปลาหางนกยุง นะครับปลาหางนกยุงปลาสอด ปลาฉลาม ปลากระเบนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับออกลูกเป็นไข่เช่นปลาตะเพียนปลาช่อนปลาทูมะน้ำนะครับ ต่อไปครับ นี่คือโครงกระดูกนะครับของสัตว์จำพวกปลาที่บอกว่าทำไมปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเพราะว่ามันมีโครงกระดูกอย่างนี้ครับเนี่ยครับมีโครงกระดูกเป็นแกนกลางนะครับเป็นแกนกลางถึงพูดว่าปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง นะครับม้าน้ำนะครับ นี่ม้าน้ำ ไปครับปลาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือปลากระดูกอ่อนและปลากระดูกแข็งนะครับมาดูปลากระดูกอ่อนครับปลากระดูกอ่อนเป็นปลาที่มีเกล็ดเล็กมากมีลักษณะสากเมื่อสัมผัสตัว โดยมากจะออกลูกเป็นตัวส่วนใหญ่เป็นปลาทะเลมักกินเนื้อได้แก่ นะครับปลากระเบน ปลาฉลาม นะครับต่อไปครับปลากระดูกแข็งฮะ ปลากระดูกแข็งเป็นปลาที่พบได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับโครงร่างภายในเป็นกระดูกแข็งทั้งหมดส่วนใหญ่ออกลูกเป็นไข่มีบางชนิดออกลูกเป็นตัว นะครับเช่นปลาช่อน นี่ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาทู นะครับ ต่อไปสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังประเภทที่สองครับคือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ สัตว์ในกลุ่มนี้นะครับเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับนักเรียนนะครับเป็นสัตว์เลือดเย็น นะครับมีผิวหนังเปียกนะครับผิวหนังเปียก นะครับเปียกชื้นตลอดเวลาแล้วไม่มีเกล็ดนะครับไม่มีเกล็ด เมื่อตัวอ่อนจะมีหางอาศัยอยู่ในน้ำครับตอนเป็นตัวอ่อนนะครับอาศัยอยู่ในน้ำนะครับหายใจด้วยเหงือกนะครับตอนอยู่ในน้ำหายใจด้วยเหงือกแต่พอโตแล้วนะครับจะมาอยู่บนบกครับ หายใจด้วยปอดและผิวหนังนะครับ เมื่ออยู่บนบกจะมีขาสี่ขาออกลูกเป็นไข่เวลาออกลูกไปออกในน้ำสัตว์พวกนี้ได้แก่กบอึ่งอ่างคางคกนะครับ มาดูลักษณะนะครับโครงกระดูกของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ นี่คือลักษณะของกบครับวัฏจักรชีวิตของกบนะครับตอนเป็นตัวอ่อนจะอยู่ในน้ำนะครับเป็นลูกออสนะครับพอตัวเต็มวัยจะขึ้นมาอยู่บนบก อึ่งอ่าง คางคก นะครับต่อไปสัตว์ประเภทที่สามครับของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังคือสัตว์เลื้อยคลานครับ สัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์เลือดเย็นครับนักเรียน สัตว์เลือดเย็นนะครับ ผิวหนังจะแห้งแตกต่างจากเมื่อกี้ผิวหนังจะชุ่มชื้นนะครับประเภทสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ผิวหนังแห้งนะครับมีเกล็ดปกคลุมส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบกนะครับหายใจด้วยปอดนะครับบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำนะครับแต่สามารถขึ้นมาบนบกได้เป็นครั้งคราว สัตว์เลื้อยคลานออกลูกเป็นไข่ครับ ออกลูกเป็นไข่นะครับออกลูกเป็นไข่ อาศัยอยู่บนบกไข่มีเปลือกแข็งนะครับเช่นเต่า นะครับตะภาพน้ำจระเข้งูกิ้งก่านะครับ นี่ลักษณะโครงกระดูกของเต่านะครับ ที่บอกว่าทำไมเต่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเพราะมีโครงกระดูกนั่นเอง ไปมาดูนะครับงู นะครับอนาคอนดาตัวใหญ่มากเลย นะครับจระเข้นะครับโครงกระดูกที่หมายถึงบอกว่าจระเข้ทำไมเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเพราะมีกระดูกสันหลังเป็นแกนกลางลำตัวถูกไหมครับ ต่อไปครับ เต่าครับ จระเข้นะครับ มาดูต่อไปครับสัตว์ประเภทที่สี่นะครับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังประเภทที่สี่คือสัตว์ปีกหรือสัตว์จำพวกนกครับ สัตว์กลุ่มนี้เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับขาคู่หน้าจะพัฒนาไปเป็นปีกนะครับมีขนเป็นแผงปกคลุมลำตัวมีปากเป็นจะงอยแข็ง หายใจด้วยปอดนะครับออกลูกเป็นไข่ นะครับมีทั้งกลุ่มที่บินได้และบินไม่ได้นะครับกลุ่มที่บินไม่ได้นะครับได้แก่กลุ่มที่บินได้ก่อนนะครับกลุ่มที่บินได้ได้แก่นกกระจอกนะครับนกกระจอกนกเขาเหยี่ยวนกอินทรีแต่กลุ่มที่บินไม่ได้นะครับพวกนกเพนกวินไก่ห่านเป็ดนะครับเป็นต้นนะนะครับนี่คือโครงกระดูกของสัตว์เป็นประเภทพวกปีกนะครับจำพวกปีกหรือนกนะครับ นี่คือตัวเป็นๆนะนะครับนกแก้วเหยี่ยวนกกระสา นะครับ นกเพนกวินบินไม่ได้ไก่นี่บินไม่ได้นะนะครับห่านบินไม่ได้นะครับ มาดูสัตว์ต่อไปนะครับสัตว์ประเภทที่ห้าของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับคือสัตว์พวกเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมครับสัตว์กลุ่มนี้เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับผิวหนังเรียบมีขนแบบเส้นผมปกคลุมร่างกายนะครับหัวใจมีสี่ห้องเพศเมียมีต่อมน้ำนมเพื่อสร้างน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อนส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัวแต่บางชิ้นออกลูกเป็นไข่เช่นตุ่นปากเป็ดนะครับ ตัวตัวอย่างสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเช่นนะครับวาฬม้าสุกรลิงโลมาเป็นต้นนะครับ มาดูลักษณะนี้ครับถึงทำไมถึงบอกว่าสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเพราะลำตัวของเขานะครับมีกระดูกสันหลังนะครับ นี่โครงกระดูกสันหลังของวาฬนะครับวาฬไม่ใช่ปลานะครับวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม นะครับ นี่ฉลามวาฬโลมา หมีแพนด้าหมีโคอาล่านะครับค้างคาวนะครับค้างคาวก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ ทีนี้มาดูตารางเปรียบเทียบระหว่างสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับส่วนใหญ่มากนะครับจะมีขนาดใหญ่ก็คือมีตัวใหญ่ แต่สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับจะมีขนาดเล็ก ครับ มีโครงสร้างในกระดูกภายในลำตัวนะก็คือมีกระดูกนะครับเป็นแกนกลางนะครับมีกระดูกแต่สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกนะครับ ต่อไปครับมีแขนขาน้อยไม่เกินสองคู่นะครับก็คือสี่ขานั่นเอง แต่นะครับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับส่วนใหญ่จะมีขาเยอะนะครับเช่นพวกแมลงพวกแมงนะครับมีหกขาแปดขาสิบขานะครับหรือมากกว่านั้นนะครับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือสัตว์เลือดเย็นนะครับ แต่สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับจะเป็นสัตว์เลือดเย็นอย่างเดียวเลยนะครับ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับเมื่อเรียนจบแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ